สวัสดีค่ะทุกคน เราได้รับ mission ใหม่ เราต้องไปหาแหล่งน้ำ ตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้านหนึ่ง แต่มันแห้งแล้งมานานแล้ว ฉะนั้นเราต้องไปหาแหล่งน้ำ แถวนี้ไม่น่ามีนะ ต้นไม้ก็เฉาแล้ว ดูเหมือน mission นี้ยากนิดหน่อย ต้องไปหาต่อ ผืนหญ้าตรงนี้ก็ไม่มีแหละ ไปหาผืนหญ้าอื่น แล้วแถวนั้นคงมีแหล่งน้ำ